นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ หากคุณกำลังคิดจะซื้อรถมอเตอร์ไซค์ราคาดี และกำลังมองหารถมอเตอร์ไซค์ราคาถูก คุณภาพดีสักคันหนึ่ง ในปีนี้ แต่เมื่อลองค้นหาลองเปรียบเทียบราคารถมอเตอร์ไซค์ราคาถูกดูในอินเทอร์เน็ต ก็อาจจะมีให้เลือกเยอะจนไม่รู้จะซื้อยี่ห้อไหนดี รุ่นไหนดี ไม่ต้องห่วงครับ วันนี้ Car of Know มีรถมอเตอร์ไซค์ราคาถูกที่สุดในไทยมาให้ทุกคนได้พิจารณาก่อนซื้อ เหมาะมากสำหรับยุคโควิดแบบนี้ ผ่อนสบาย ดาวน์ถูก แถมคุณภาพดี โดยทาง Car of Know ของเราได้คัดเลือกรถมอเตอร์ไซค์ราคาไม่เกิน ห้าหมื่น บาท จะเป็นอย่างไรนั้น ไปชมกันเลยครับ Zongshen Ryuka Classic CUB ปี สองพันสิบแปด ราคา สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ติดอันดับรถมอเตอร์ไซค์ราคาถูกเยอะจริงๆครับ กับเจ้า Zongshen Ryuka Classic CUB รุ่นนี้ ปี สองพันสิบแปด ยังอยู่ในงบประมาณของรถมอเตอร์ไซค์ราคาไม่เกิน ห้าหมื่น บาท ดีไซน์ก็ตามชื่อเลยครับ คลาสสิก สไตล์ยุค เจ็ดสิบ เอส ด้วยไฟหน้ากลมดวงใหญ่ ไฟเลี้ยวขนาดเล็ก เป็นแขนยื่นออกมาด้านข้าง กระจกด้านข้างเป็นแบบก้านยาว ด้านหน้ามีช่องเสียบ ยู เอส บี สำหรับชาร์จไฟ ในส่วนของเครื่องยนต์เป็นแบบ หนึ่งร้อยสิบ ซีซี หนึ่งสูบ สี่จังหวะ เกียร์ธรรมดา สี่จังหวะ มีระบบสตาร์ทด้วยมือ ขับขี่คล่องตัว เหมาะมากสำหรับการลัดเลาะในสภาพการจราจรเมืองไทย แถมราคาไม่แพงอีกด้วย